หนูบอกว่ามีหาง
ปล่อยออกก่อนดิลูก ปล่อยเอากดทีนี้
กด
กินแล้ว โอ้เว็บกุ้ง
เอ้ยสัตว์โดนทารุณกรรม ต่อหน้าต่อตา
ก็เหมือนกุ้ง ที่เราซื้อมากินเนี่ย
โอ้ยกุ้งมันต้องมาเจ็บปวดแบบโดยที่ไม่ได้ทันตั้งตัวเลยนะ แต่ก็แซ่บดีนะ
อยู่เว้ย
ถ้าสุกแล้ว
เก็บกระทะห้าม กุ้งตัวใหญ่ครับ เต็มกระทะเลย
เลี้ยงข้าวใหม่ก็เดี๋ยวนี้
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแม่
โอ้ ซูเซฟโอมากาเสะเนี่ย
ได้ขีด
โอมากาเสะเสะเสะ โอมากาเสะ
ลนไฟอย่างเดียวไม่ต้องรอให้เสียเวลา
โอมากาเสะเสะนายเสะเสะเสะ
กูมีแนวขีด
ไหน คนไปหาดูที่คีมในห้อง มีแต่เซฟมีแต่เซฟครับ
โอ้ยพ่อเอาทับพี่น่ะ
โอ้เซฟย่างกุ้ง
ทัพพี
มันร้อนนะลูกมันร้อนมันร้อนมันร้อน มันได้อยู่แต่มันช้าเดี๋ยวเครื่องมันก็ไหม้
วันทับพี่เราทับพี่ทับพี่เลย
ทานอยู่เนี่ยไปเผาแก๊สเลยเดี๋ยวนี้
ตีหัวเลยนะ
เร็ว
เพื่อนให้แม่สุกเลยนะเพื่อน
มันมีตัวหนึ่งยังไม่สุกอ่ะ นั่นๆ พอกินข้าวเสร็จก่อนเข้าไปกินปลา โอ้ ไม่บานี่ไม่
น้ำจิ้มอะไรมันยังกินได้วันนี้มัน
กินได้
บ่ได้จะต้อง
โอ้ย ไม่ใช่
เป็นอะไรวะเหมือนมีตัวอะไรมากัด
โย่ ใครไปปรับหมวกใครไปปรับหมวกเนี่ย
ทำอะไรลูกพี่
กินกุ้ง
กินกุ้ง
เผาเอง
เอาเอง อะไรไหม
สองตัว
สองตัว
ตัวเล็กตัวใหญ่
ได้ไหนเป็นล่าง
โอ้เริ่มปลุกเสกของทางแล้วบัดนี้ ขอจากทีม ขอปลานิ่นโบโบครับ ปวด กินน้ำกันกินน้ำกัน
ดีนะคะ
ดินของแล้วบัดนี้เอามัน พี่น้องกินข้าวพี่น้อง พี่น้องกินข้าว โอ้ยพี่น้อง พี่น้องกินข้าวเด้อ ข้าวน้ำกัน ครับพี่น้อง จืดอะไร
ไม่จืดลูกมันอาจจะเส้นอันนี้กินก่อนกินก่อน
มา
ลงแล้ว ก็ต้องบอกเอามาเอาไปเปิดเผย เป็นยับมาก
รสชาติเป็นไงขนาดครับมั้ง รสชาติเป็นไง
เห็นแล้ว
จืดที่ไหน
นิด
เค็ม
เผ็ดนิดไข่มันไม่
น่ะนั่งสั้นเข้าเลยวะ ระวังหำออกเลยหำแปดนะ ไอ้อ้วนพาย
เบิ่มเจอยังเลย เบิ่ม มันเห็นเอา บ่มีเกี่ยว
เฮ็ดเอา
นี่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 หลังกกยาง นี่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  แม่นบ่ น่ะมีคนเฮ็ดเอาวะ
จังหวะ เฮ้ย พันท้ายนรนาย เฮ้ยถ่ายดีๆครับลูกพี่ เฮ้ย ถ่ายดีลูกพี่จะพาเข้าป่านะ เฮ้ย เอาเฮ้ย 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 เฮ้ย เฮ้ย เอาเฮ้ย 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 เฮ้ย เฮ้ย เอาเฮ้ย
ดับเสียง นิดเดียวนิดเดียว
เอาเฮ้ย ถึงที่หมายแล้วครับ อือหือ
ถึงแบบรอดชีวิต
เอาชีวิตรอดได้แล้ว